อากาศหนาวๆเดือนพฤศจิกายน เลอเชียงดำน้ำ ว้าว ซุปเปอร์เลอเชียง <laughs> โอ้ยดูเลอเชียง <laughs> อินทิชงอ่ะ <laughs> ว้าว โอ้ โอ้ ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว ว้าว โอ้ยเราเชียงคาบ โอ้ คาบเลยคาบเลย ว้าว เซนติชองว้าว ที่เราเชียง โอ้ย เคเวอร์จังเลยอ่า entraîner le chien อันนี้ อ่า Le chien เป็นการฝึก le chien สำหรับ ช่วยเหลือ นักท่องเที่ยวเวลาจมน้ำ นะคะ โอ้ อ่า ฝึก น้องหมา ให้ช่วยเหลือคน ฉลาดทุกตัวเลย โยนไปครับปุ้งเอาข้ามไปเลยครับ ไปไปไปเร็วเร็วไปอะไรวู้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 โอ้ไปช่วยเหลือคนครับแต่อันนี้ช่วยเหลือห่วงครับ อ๋อ อืมข้ามมาข้ามมาข้ามมา Il faut aider de les chiens นะเออ c'est bien อืมมีตัวอ่ะหนึ่งสี่ตัวนะคะหนึ่งสองสามสี่ bravo นี่นี่ช่วยคนช่วยคนมาแล้วครับโอ้ยนี่นี่คือการช่วยเหลือคน ให้คนพ้องเอ่อให้ให้เขา สมมติว่าคนตกลงไปก็โยนห่วง มันก็จะมี <laughs> เรือเชียงนะคะดึงห่วงแล้วก็คนก็เกาะห่วงมาตามมานะคะโอ้ยฉลาดจริงๆ สุดยอดเลยเชียง โอเค